ออกเดินทางกันแล้วนะคะสำหรับกองทัพรถนำเข้าหรูเอ๊ะบุกบ้านเกิดจังหวัดระยองนะคะที่เซ็นทรัลระยองเจอกันค่ะวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะคะก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองค่ะนี่เลยค่ะเรายกกันไปเป็นกองทัพจุกๆกันเลยนะคะทั้งหมดแปดคันมาชมกันเลยค่ะว่ามีรุ่นไหนกันบ้างนี่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะปีศาจ ปลากระเบน Corvette ซี แปด นะคะแล้วในงานเนี่ยพบกับแคมเปญดีๆด้วยนะคะดาวศูนย์บาทนั่นเองและนู่นเลยนะคะ Panamera นะคะ โฟร์ อี Hybrid นะคะรุ่น Exclusive ช่วงยาวรุ่นพิเศษและก็ออปชั่นพิเศษด้วยค่ะและแน่นอนที่สุดนะคะสายแรงรถเจ้า muscle car Mustang ม้าป่าหนุ่มขุมพลังค่ะ นะคะและคันนี้นะคะเจ้า Porsche Macan ค่ะบอกเลยนะคะสำหรับในงานนี้แคมเปญพิเศษจริงๆใครที่จองในงานรับส่วนลดสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทนะคะเฉพาะรุ่นนะคะทุกท่านนะคะและคันนั้นค่ะ Mustang Mach E รถ โฟร์ Wheel นะคะที่เป็นรถพลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะตามต่อด้านหลังเลยคันนี้นะคะเจ้ายักษ์ใหญ่ล้อโตนะคะ Land Cruiser วี เอ็กซ์ สามร้อย รุ่นท็อปสุดนั่นก็คือ Sahara นั่นเองค่ะ และคันนี้นะคะรถตู้นะคะและคันนี้นะคะรถตู้พลังงานไฟฟ้านะคะ New Volkswagen ไอ ดี Buzz ที่มีในประเทศไทยนะคะแค่ประมาณสักสิบกว่าคันเท่านั้นพร้อมที่จะไปโชว์ให้พี่น้องชาวระยองได้ชมก่อนใครเลยค่ะ เอาผ่านนะคะรถตู้สุดหรูผู้พิทักษ์สำหรับครอบครัวนั่นเองออกเดินทางกันไปก่อนนะคะห้าคันนะคะแล้วก็อีกสามคันเดี๋ยวเขาจะมารับช่วงสองทุ่มค่ะส่วนตัวเอเดี๋ยวก็จะเอและทีมงานก็จะเดินทางไประยองนะคะไปเตรียมตัวกันแล้วนะคะอย่าลืมมาหากันนะคะทั้งลูกค้าทั้งแฟนคลับนะคะ AEY Auto Import บุกระยองด้วยรถนำเข้าหรูยกไปเสิร์ฟให้ท่านชมกันถึงที่เซ็นทรัลระยอง สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ชั้นหนึ่งลานโปรโมชั่นนะคะ ข้างๆสตาร์บัคนะคะทุกท่านขอข้างๆสตาร์บัคกับซิเรอร์นะมาหากันค่ะ แล้วพบกันนะคะทุกท่านบ๊ายบายไปเลยค่ะ